ภาพนี้สะท้อนให้เห็นถึงความสิ้นหวังของชาวอัฟกันที่ต้องการอพยพออกนอกประเทศ หลังทราบข่าวว่ากลุ่มตอลีบานยึดกรุงคาบูได้สำเร็จ การกลับมาของกลุ่มตอลีบานถือเป็นฝันร้ายของชาวอัฟกันที่ยังคงจดจำความโหดร้ายของกลุ่มตอลีบานได้เป็นอย่างดีในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ถึงปี สองพันหนึ่ง ที่ตอลีบานปกครองประเทศด้วยกฎเหล็ก โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาวอัฟกันที่ทำงานให้กับชาติตะวันตกที่คาดว่าจะตกเป็นเป้าหมายการล้างแค้น ทำให้ชาติตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐต้องหาทางช่วยเหลือคนเหล่านี้ สหรัฐอเมริกานั้นมีโครงการรับผู้อพยพอยู่แล้ว โดยมีชื่อว่า ยู เอส Refugee Admissions Program หรือ ยู เอส อาร์ เอ พี แบ่งออกเป็น สาม ประเภท ประเภทแรกคือ พี หนึ่ง เป็นกลุ่มคนที่ได้รับการเสนอชื่อโดยหน่วยงาน อย่างสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐ องค์กรพัฒนาเอกชน หรือสำนักข้าหลวงใหญ่เพื่อผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติเป็นต้น โดยพิจารณาจากความจำเป็นที่จะต้องลี้ภัย ประเภทที่สอง คือ พี สอง เป็นกลุ่มที่กระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐ ระบุว่าเป็นกลุ่มคนที่น่ากังวลเป็นพิเศษ และจำเป็นต้องอพยพย้ายถิ่นฐาน ซึ่งกลุ่มนี้ตรงกับชาวอัฟกันในเวลานี้มากที่สุด โดยผู้ที่เข้าข่ายนี้จะต้องเป็นเจ้าหน้าที่ หรือคู่สัญญาที่ได้รับการว่าจ้าง ทำงานให้รัฐบาลสหรัฐ และกองกำลังอื่นๆของสหรัฐ รวมถึงโครงการที่ได้รับเงินสนับสนุน หรือสหรัฐมีส่วนร่วมในโครงการด้วย นอกจากนี้ชาวอัฟกันที่ทำงานให้กับสำนักข่าว หรือองค์กรภาคเอกชนของสหรัฐก็เข้าข่ายด้วย ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ พี สอง สามารถพาคู่สมรสและบุตร อพยพไปอยู่ในสหรัฐอเมริกาได้ด้วย ส่วนประเภทสุดท้ายคือ พี สาม เป็นคนที่ต้องการอพยพไปอยู่กับครอบครัวที่อยู่ในสหรัฐอยู่แล้ว นอกจากนี้สหรัฐยังมีโครงการย้ายถิ่นฐานสำหรับชาวอัฟกันที่ทำงานให้กับกองทัพสหรัฐอเมริกาในช่วง ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะ โดยมีชื่อโครงการว่า Operation Allied Refugee เป็นโครงการในลักษณะเดียวกับที่สหรัฐเคยใช้อพยพชาวเวียดนามหลังไซ่ง่อนแตก ในตอนนั้นชาวเวียดนามมากกว่า หนึ่งแสนสี่หมื่น คนได้รับการอพยพไปสหรัฐ โครงการนี้ได้รับการจัดสรรงบประมาณมากกว่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งตอนนี้มีชาวอัฟกันที่มีสิทธิ์เข้าโครงการนี้มากกว่า หนึ่งหมื่น คน และได้เริ่มการอพยพไปแล้ว
We will judge this regime based on the choices
เช่นเดียวกับอังกฤษที่ประกาศรับผู้อพยพชาวอัฟกัน
it makes and by its actions
สองหมื่นคน โดยบอ ริส จอห์นสันนายกรัฐมนตรีของอังกฤษ
rather than by its words,
กล่าว ว่าอังกฤษติดหนี้บุญคุณ
as well as humanitarian access and the rights of girls
ชาวอัฟกันที่ทำงานให้กับเรา
to receive an education.
เพื่อทำให้อัฟกานิสถานเป็นสถานที่ที่ ดีขึ้นในช่วง
Defending human rights
ยี่สิบปีที่
will remain of the highest.
ผ่านมา แม้ชาติตะวันตกจะพยายามช่วยเหลือชาวอัฟกัน แต่ในท้ายที่สุด ชาวอัฟกันบางส่วนก็ยังคงมองว่า พวกเขาถูกชาติตะวันตกหักหลัง เหมือนกับที่เวียดนามและอีกหลายประเทศเคยเผชิญมาแล้ว สวรักษ์จากวิวัฒนากุล ข่าวเจาะย่อโลก ไทย พี บี เอส รายงาน